ดีครับ ใช้นิ้ว
สำเร็จความใคร่
เออสำเร็จความ
โดยใช้นิ้วบัดโอ
เอ่อสำเร็จความใคร่โดยการใช้นิ้วบัดนี้นิ้วแหย่
ยมาอีกแล้ว
นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีอวัยวะเพศแดกเข้าไปหรอกค่ะนิ้วนะคะก็ได้ค่ะ
นิ้วก็สามารถสำเร็จคืวามใคร่ได้ค่ะ
อ มตายแล้วแต่แม่นคักนะมึงเนาะ
เอ
นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยมึงคิดได้จังได
อ สิเอาเขาให้ได้นะเมียเออ
อืมพยายามใส่ร้ายใส่ความเขาไปอีกนี่เห็นไหมนี่ อืม อยู่ซื่อๆบ่เป็นบัดนี้เอาสิเอาให้ได้บัดนี้ อืมกูบ่ยอมกูบ่ยอมมึงนี่ล่ะมึงนี่ล่ะจักเอาความเชื่อมั่นเชื่อใจมาจากไหน
เดี๋ยว
ไม่งั้น
ถ้าสำเร็จความใคร่เดี๋ยวนะถามก่อนอันอันอันจุดนี้
เออ อืม
คนที่ใช้นิ้วกับคนที่โดนนิ้วใช้อ่ะ อันผู้ใดสิมีความรู้สึกกว่ากัน
อืม ใช่
คันว่าว่าคนที่ใช้นิ้วใช้นิ้วแล้วสำเร็จความใคร่หมายถึงว่า
อืม
คนที่เอานิ้วใช้นิ้วอ่ะเป็นคนสำเร็จความใคร่เหรอ
อืม
แม่นอยู่บ่เฮ้ย
เรื่องแล้ว เราก็ไม่รู้เหมือนกันเลยทีนี้
<laughs> แล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เออมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่มันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้ แต่ยังไงผมก็เชื่อมั่นบ่เฮ็ดดอก ว่าจากวัดพุทธละมีจากเปอร์เซ็นต์ก็ให้หมดเลยล่ะบ่เฮ็ดดอกมันจะไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังกับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมันได้หยังขึ้นมา
บ่เฮ็ด แต่แต่ทุกวันเนี้ยที่เถียงไม่ได้เพราะเพราะคำตัดสินศาลเนาะเราก็ไม่ละเมิดเนาะตรงนี้เนาะ
หืม อืมมันเถียงบ่ได้ครับพี่น้องในความคิดข่อยนะเขาก็เชื่อมั่นเพิ่นอยู่ละ
อืม
แต่ว่าคิดไปคิดมามันก็ บ่มีนะ บ่ได้แม่นแนวนะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น
คนมาเบิ่งอย่างไรมาฟังนิทานพี่อุ้ย
อืม มันเป็นแบบนั้นครับพี่น้องเอฟซี
กดไล่เถอะแม่
แต่ยังไงก็เอาเทวดาฟ้าดินก็เบิ่งอยู่ดอก เทวดาฟ้าดินดูอยู่ทีนี้ แต่
นี่แหละงงงงกับอัน
พยายามนะครับเขาพยายามที่จะดิ้นนะครับพยายามที่จะดิ้นออกมาพูดนะครับเพื่อจะ ใส่ร้ายใส่สีตีไข่เขาก็ไปอีกทีนี้เห็นไหม นะครับยิ่งหนักเข้าไปอีกทีนี้ นะครับ อืมมันเป็นแบบนั้น แล้วสิ่งที่สำคัญอีหยวกต้องออกมาฟาดแน่นอนเรื่องนี้ออกมาด่าแน่นอนทีนี้ปักไตดับไตเว้นมึงไปสิแตกละมึงว่าว่าหาสิแตก
มัน มันอาจจะ
นี่ตัวใครตัวมันนะครับปัจจุบัน
อาจจะเงียบก็ได้นะเพราะว่ามันหลายครั้งมันเคยหลุดแล้วทีเนี้ยมันมีผลไง
เออ เออ ใช่
เออ
อืมตัวใครตัวมันนะทีนี้ตัวใครตัวมันนะจิว่าเนี่ยมันจะมันศูนย์กับอดบ่ได้ก็มีเด้จะจะได้เงินล้านบ่ได้เด้บัดนี้
อืม ถ้าเบิ้งเลยเนาะ
ว้ายบ่ได้เงินล้านแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ศูนย์แล้วคนบัดนี้จักอะไรมาลุมมาตุ้มจักสิแปลงสองแปลงสามก็ไปอีกแล้วบัดนี้
เฮ้ยออกพรรษาก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะเฮ้ย้เนาะ
โอ ยออกพรรษาบัดนี้เอาเขาไม่ประมันแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเกี่ยวเข่าบัดนี้หัวล้มออกเบิ่งเอาแล้วบัดนี้ เออเห็นบ่เออเป็นแบบนั้นได้ครับพี่น้อง อืมเห็นบ่มันแม่งศูนย์แน่นี่นะมันอดบ่ได้ดอกครับเชื่อข่อยโลดนะแม่นบ่จิอุ้ย อืมอดบ่ได้แน่นอนครับ ออกมาฟาดแน่นอนนี่เห็นบ่ มันเป็นแบบนั้นไหนที่นี่ นะครับอ่ะดันดันด้วยไลค์ด้วยดันดันสี่ถึงพัน อ่าสี่ร้อยไลค์นะครับ ต้องออกมาฟาดแน่นอนอีกทีนี้ เห็นไหม ปักตายดับตายแว่นมึงไปหากินเหล้าหาสิแตกยังว่ามันหลุดที่หนังมันนี่นี่แหละ
เอาฉลองเนาะ
อืม
ฉลองอันออกพรรษาเนาะ
อ๋อจะลองความโศกความเศร้าบอกวันนี้ เห็นไหมทีนี้ อืม มันไม่แน่นะพี่เอ้ยมันไม่แน่เด้ออีนี่มันเอาลีเด้อ ไม่ได้โอนเด้อ ไม่ได้สนใจใครนะ นะครับ
มันเก่ง
อืม จักแล้วไม่รู้แหละพี่ <laughs> ไม่รู้แหละจะโทรด่าหลังบงหลังบ้านก็ไม่รู้แหละ นี่นะคะรับผิดชอบเองค่ะตัวใครตัวมันค่ะ เราเลิกกันแล้วค่ะเราหย่ากันแล้วค่ะบัดนี้ <laughs> ตัวใครตัวมันนะคะบัด ใครพูดอะไรก็รับผิดชอบตัวเองค่ะรู้ได้บัดนี้เออนะ อืม เดี๋ยวก็อะไรทีนี้เดี๋ยวก็แม่นอกไส้ออกมาฟาดทีนี้ <laughs> มึงคิดมึงจะได้เงินล้านแท้ๆมึงก็มาพูดทำไม แม่นอกใส่ปฏิไม่เท่าวันนี้ไม่เท่าห้าง
เอากับลูกสาวละโทรไปบอกให้เว้าเนาะ
<laughs> นะ โอ้ยตายแล้วทีนี้เห็นไหมก็ลูกสาวก็ออกไปพูดออกไปเล่าให้ฟังทีนี้โอ้ยลูกเขยไปเบิ่งแน่ลูกเขยห้างนะเอามาเมาหาสิแทงยังแต่ที่จะได้เงินเขามาได้จักบาทซ้ำบัดนี้นี่แหละครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้นะ นี่แหละเตรียมเฮได้เลยครับเรื่องเวลาคือจบแล้วทีนี้ เตรียมเฮได้เลยเขาไปต่อสู้ในฎีกาคือจบเลย
เก็บเลยนี่คลิป
เก็บเลยแหละครับอะไรที่มันเป็นเป็นประโยชน์มันเป็นคนสำคัญไงที่นี่ เรื่องกระดุมเม็ดแรกนี่คือคนสำคัญเลยนะนี่ที่สำคัญในคดีเลย เก็บสิครับ เตรียมเฮทีนี้ นะครับนี่แหละ คือจุดชี้แพ้ชี้ชนะคือกระดุมเม็ดแรก คือเวลาได้คือจบเลยครับพี่น้อง อืมแต่มันจะเป็นหายก่อนเก้าโมงทีนี้หายก่อนเป็นโมงด้วยซ้ำอ่าหายก่อนเป็นโมงด้วยซ้ำทีนี้ นี่แหละครับ อาจจะเคก็ได้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะเออมันก็มีหลายเคส เอออันนี้หลุดปึงขึ้นมาเนี่ยมึงเอ้ยทีนี้นะเตรียมคุกเลยทีนี้เจ็ดปีเจ็ดปีเลยนะทีนี้ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะครับนี่ นะครับ เอ้า คุณให้การเท็จนี่วะ คุณมาพูดเวลานี้ทำไม
แม่เราตั้งเอาตรงตอนนี้เอาพ่อพระเอกให้มันรอดก่อน
พอจะว่าหลุดปืดพันนี่แม่เอาก็เว้าย่าวไปก่อนเนาะ
อย่าเพิ่ง ก็อยากให้เขารู้แต่แหละไม่ต้องไปไม่ต้องคู่เขา
เอาก็เว้าตามเรื่องตามล่าวมันไปบัดนี้เขาก็ลินแล้วบัดนี้
เว้าโลดเว้าโลดให้เขาเว้า
อืม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น <laughs> เออโอ้ยบันเทิงแน่นอนครับงานนี้พี่เจ้าปากอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเพิ่นดูดไปได้ละนะครับเพิ่นเองเบิ้งน่ะนะ อืม นะครับ อืมเพิ่นเองเบิ้ง แต่ว่า เขาก็ดูอยู่แหละนะครับเนาะทีมทนงทนวยเขาก็จับจ้องอยู่อยู่แล้ว เออจับจ้องอยู่แล้วเขา
ต้องมอนิเตอร์อยู่แล้ว
ตั้งกล้องรออยู่แล้ว เขาจับอยู่แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่วันในวันหนึ่งแหละครับก็ความจริงมันก็ออกเห็นไหม ภาพ ยิ่งมีความทุกข์อกทุกข์ใจยิ่งมาโดนแบบนี้ยิ่งจะออกมาเรื่อยๆครับ แล้วจะเกิดมหกรรมการแฉกันเกิดขึ้นทีนี้ อ่า ใช่พี่เจมเอฟยังไม่ได้ตัดสินเป็นที่สิ้นสุดนะ เขาก็ยังต่อสู้คดีอยู่พี่ อย่าคิดว่าชนะแล้วนะ จะมาสลองกันมันไม่ใช่ อืมมันยังไม่ถึงที่สิ้นสุดครับพี่ นะครับ
เขาไม่ได้รับสารภาพนะพี่
เขาไม่ได้รับสารภาพผีบ้าใครจะไปรับสารภาพ
เขาต่อสู้นะ
อืมถ้า เจ้าบ่ได้เฮ็ดนี่เจ้าสิรับสารภาพมันก็บ้าเท่านั้นตัวคน เอาไปปัวเท่านั้นตัว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นบ้าเท่านั้นตัว ไปสิไปรับ นะครับแม่นบ่ล่ะเอาดันๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ท่านจะยังไม่กด มาครับพี่มาอีกรอบดึกผมก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน
เมื่อวานนี่ก็นัดรอบ
อ่า
กินข้าวอิ่มแล้ว
ไม่ดอกไม่ดอกรอบนี้
เนาะ
พอไปนอนโว้ยบัด เอฟ ซี สิทากว่าตื่นมาบัดนี้ ตีสามแล้วบัดโว้ เอฟ ซี สิด่าหัวปอดกูเลยเนาะบัดนี้บักตายนะเป็นตัวกูแล้วบัดนี้อ่าผมก็ขอโทษแหละขอโทษเออนะเราผิดเราก็ยอมรับผิดนะครับไม่ใช่ว่าผิดเห็นเห็นแล้วไม่ยอมรับผิด เออใช่ไหมล่ะ เอฟ ซี เขาก็ยกโทษให้เราถ้าเราความ
นัดสดีดีแล้ว
นะถ้าเราผิดเรายอมรับผิดไม่มีใครใจจืด
มันรักอีหลี